สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับดอนเดอะเรดนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ ครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เวลา สี่ทุ่มพอดีเลยนะครับ ก็ กำลังนั่งตามข่าว เอ่อ ลิเวอร์พูลอยู่นะครับ ว่าเขาจะมีซื้อ เอ่อนักเตะใหม่เข้ามาก่อนนะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางเนาะ ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็จุกท่า พอจุกท่าฟังอยู่นะครับ แต่ว่า ตัวข่าวมา สองวันแล้วนะครับ ยังบ่หันอย่างเคลื่อนไหวเลยนะครับ มีแต่ข่าว ลือเนาะกับคนนั่นคนนี้นะครับ เอ่อแฟรงกี้เดยองพ่องนะครับตีมาลอนดอนเนาะ ก็แต่แต่เราเปิดก็มาแข่งงานแต่งของเพื่อนเปิ้นนะครับบ่ได้เกี่ยวอย่างกับ ฟุตบอลเนาะแล้วก็มีตอนนี้ก็มีชื่อที่ออกมา เด่นเหลือเปิ้นก็น่าจะเป็น รูรูเบนนะครับในเวทของมิดฟิลด์ของทางวูฟแฮมตันเนาะนักเตะโปรตุเกสนะครับ วัยยี่สิบห้าปีนะครับว่ากันว่า เป็น นักเตะที่ฟอร์มดีนะครับและมีโอกาส ถ้าย้ายนะครับมีโอกาส ที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลตัวนะครับแต่ว่ามันก็ยังบ่มีอย่างชัดเจนนะครับ ว่าจะย้ายหรือบ่ย้ายเนาะมันมีแค่ความเชื่อมโยง กันนิดหน่อยว่า เอ่อเป๊ปลินเดอร์นะครับเป๊ปลินเดอร์เคยอยู่ที่ปอร์โตนะครับปี สองพันสิบสาม สิบสี่ เนาะ แล้วก็เคยตัน หันแววของทั้งรูเบนเนเวสนะครับสมัยอยู่ปอร์โตนะครับ ก่อนที่แกจะย้ายมาอยู่เอ่อวูฟแฮมตันนะครับ ก็แค่นั้นนะครับผม อ๋อก็มีสายสัมพันธ์พ่องนะครับ ว่าจะเป็นจูเลียนวาร์ดนะครับเออจูเลียนวอร์ดเนาะผู้จัดการเปิดห้องอย่างก็ ผู้อำนวยการกีฬาสโมสรนะครับเนาะก็ มีความสัมพันธ์อันดีกับทางโปรตุเกสนะครับ อ่าวันนี้ครับ สิ่งที่ใครฟังเจเกนคล็อปแถลงข่าวนะครับเนาะ ก่อนเกมที่จะป้ากับนิวคาสเซิลนะครับ ก็รอฟังกันอยู่ว่าคล็อปจะตอบคำถามนี้จะได้นะครับเกี่ยวกับ ซื้อก็บ่ซื้อนะครับมิดฟิลด์นะครับในตะวะในขณะที่ ตลาดจะปิดแล้วนะครับตลาดจะไว้แล้วเนาะเหลือแฮม วันนี้วันที่ใดวันนี้สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับจะไว้จนถึงวันที่หนึ่งนะครับห้าทุ่มห้าทุ่มวันที่หนึ่งนะครับก็จะปิดตลาดแล้วนะครับ ก็ยังบ่มีวีแววว่าจะได้ไผเตือนะครับ วันนี้ครอบออกมาแถลงข่าวนะครับจังหวะที่ถามว่าจังหวะที่นักข่าวถามว่าเอ่อ สรุปแล้วจะซื้อหรือเปล่านะครับกับตลาดที่เหลืออยู่เนี่ยเวลาก็จะปิดแล้ว deadline ก็จะมาถึงแล้วนะครับ ผมว่าท่าทางของครอบ อึดอัดนะครับแล้วก็บ่อยากบ่อยากตอบแต่ใดเนาะ บ่อยากตอบแต่ใดแล้วแต่ว่ามันมี keyword สำคัญมาอยู่ เอ่อเป็นห้องอย่าง สอง สอง keyword ก็ค่ะครับเพิ่นบอกว่ายังเหลือเวลาอยู่นะครับอันนี้ This is Anfield เพิ่นก็ จับประเด็นนี้มานะครับแล้วก็แหมอย่างหนึ่งก็คือ แสงสว่าง ที่ปลายอุโมงค์เนาะอันนี้เป็นอู้ถึงไผนะเดี๋ยวเขามา พอกันแล้วนะครับว่ามันหมายถึงอะไรอย่างนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเดี๋ยวจะไปตบกันตีเอ่อ ตบท้ายกันที่ไลน์อัพเนาะที่คิดว่าจะลงกับ นิวคาสเซิลนะครับผม เอ่อโอเคครับมาประเด็นของ ที่ว่าเอ่อจะซื้อบ่ซื้อนะครับ ตอนนี้ เวลาน่ะเหลืออยู่บ่นักแล้วนะครับแต่จาก จากสิ่งที่ครอบอู้วันนี้นะครับพอจะสรุปได้ว่าเขาบอกว่าถึงจะซื้อ อ๋อเวลาที่เขาได้มาตอนนี้นะครับเวลาที่เขาได้มาตอนนี้ก็คือมันเป็นเขาก็ฮู้อยู่ว่ามันเป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็เหมือนกับเวลาที่บ่เหลือนั่นนะครับ ก็คือ มันแทบจะยังอย่างบ่ได้นะครับในความหมายของครอบมันก็ประมาณนั้นนะครับเวลาที่ได้มาเนาะโอกาสที่ได้มานะครับแกก็บอกว่าถึงจะซื้อได้หรือบ่ได้จะได้นะครับแกก็ แฮปปี้นะครับมีความสุขกับทีมนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทีมนี้แต่ละคนก็ พร้อมทุกอย่างนะครับหมายถึงว่า บ่จำเป็นนะครับบ่จำเป็นต้องไปโหยหา นักเตะคนอื่นมาเสริมนะครับตอนนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับแกว่านะครับ เนาะ อืม แล้วแกก็บอกว่าทีมเนี่ยมันเป็นทีมดีๆอยู่แล้วนะครับแกก็ขอร้องนะครับกับเอ่อ อะอย่างก็ แฟนนะครับแฟนบอลเนาะที่เล่นในโซเชียล มีเดียนะครับก็อาจจะ กดดันเกินไปนะครับครอบก็บอกว่าก็เลิกได้แล้วนะครับกับคำถาม แบบนี้ว่าจะซื้อไผ่ม้าหรือเปล่านะครับนี่แกก็บอกเนาะและแกก็บ่ชอบแกก็บอกว่าแกบ่ชอบนะครับในการที่จะต้องออกมานั่ง ตอบคำถาม แบบนี้เดิมๆซ้ำๆนะครับทุกครั้งที่มีการแถลงข่าวเนาะ และแกก็บอกว่า มันก็ดีเหมือนกันนะถ้ามันถึงเส้นตายเนี่ยอย่างน้อยแกก็เบาใจนะครับบ่ต้องมานั่งกึด เรื่องหมู่นี้แล้วก็บ่ต้องมานั่งตอบคำถามนะครับที่ว่าจะถามว่าจะซื้อมาได้จะซื้อไผจะอี้นะครับ แกก็ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ พอจะสรุปนะครับอันนี้จากอารมณ์และอาการเนาะผม ใจผมถามว่าผมใครได้ก่อนนะครับตอนนี้นะครับข่าวที่ออกมาผมใครได้อยู่สองคนนะครับก็คือรูเบนเนเวส กับยูริเตเลมันนะครับแต่ว่า จะติดอะไรอย่างบ่ฮู้ละนะครับ ติดอะไรอย่างบ่ฮู้ละนะครับแต่ว่าเทียบกันระหว่างสองคนนี่ ตอนนี้น้ำหนักของผมเนี่ยน่าจะเทไปตั้ง รูเบนเนเวสนะครับมากกว่าถ้าเป็นไปได้เนาะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าจากคำอู้ของครอบตอนนี้เนาะแกก็บอกว่ามันก็ยาก ยากหลายอย่างนะครับก็คือ นักเตะเองก็บ่อยากย้ายนะครับเพราะติดในเรื่องของสัญญานะครับแล้วก็การตัวเนี่ยอาจจะโดนโกงนะครับแล้วก็สโมสรก็บ่อยากปล่อย นะครับมันเป็นจะเอ๊ะเนาะแล้วมันอยู่ขั้นบอลโลกตัวนะครับ อันนี้แกก็บอกว่า มันเป็นสิ่งที่เขาก็ย่างอย่างบ่ได้นะครับ ก็จุกท่าพอแล้วกันนะครับแกก็ว่าประมาณนั้นเนาะไปบังคับอะไรอย่างไผก็บ่ได้หรอกแกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกนะครับ ก็มีอยู่นะครับยังมีเวลาอยู่ก็ถูกของครอบนะครับก็มีเวลาอยู่เนาะ <laughs> แต่ว่ามันจะปอติดอย่างเงี้ย เอ่อเรื่องราวต่างๆหรือเปล่าอันนี้ก็ยังบ่ฮู้นะครับ แล้วก็แหมประเด็นหนึ่งเนาะ แกก็บอกว่า ตอนนี้มันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วนะครับ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของแกนะมันก็คือ บรรดานักเตะที่ เจ็บอยู่ตอนนี้ครับก็ทยอยนะครับ ก็ได้ตารางเวลากลับมาแล้วนะครับว่าไผจะมา จะได้พ่องนะครับ ตอนนี้เนาะ ถ้าเป็นตีได้กลับมาแล้วนะครับตีได้มาซ้อมกับทีมแล้ว ก็จะมีอยู่สามคนนะครับ ก็คือโจเอลมาติป นะครับ เอ่อแล้วก็เคอร์ติสโจน นะครับ แหมคนหนึ่งที่ใกล้จะได้ซ้อมแบบเต็ม session ก็คือดิอาโกโจตานะครับคนที่สามเนาะ ส่วน ส่วนที่เหลือนี่ก็ทยอยกลับมานะครับบ่ว่าจะเป็นเคลฮิมเคลเฮอร์นะครับอันนี้ก็ กำลังจะได้ซ้อมเต็ม session เหมือนกันนะครับผม สรุปแล้วได้กลับมา หนึ่ง สอง สามคนนะครับตอนนี้สามคนแล้วก็สี่คนตึงเควินเคลเฮอร์นะครับตัวนี้ก็ซ้อมแล้วนะครับเขาซ้อมโจเอลมาติปนี่ได้ซ้อมตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ เคอร์ติสโจนก็ได้ซ้อมตั้งแต่วันจันทร์นะครับ เดียโกโจตานี่จะได้ซ้อมวันพฤหัสนะครับหมายความว่าเกมวันพรุ่งนี้นะครับกับนิวคาสเซิลแกจะไม่ได้เล่นนะครับเดียโกโจตาเนาะ แล้วก็จะมีเคลฮิมเคลเฮอร์นะครับ ก็ได้ซ้อมกับ กับเอ่อ ได้เต็ม session นะครับ กำลังกำลังจะถูกส่งเข้าซ้อมแบบเต็ม session นะครับส่วนคนอื่นที่เหลือนะครับ ก็ยังบ่ได้กลับมาบ่จะเป็นอิบราฮิมโกนาเต้นะครับ นาบีเกตาออกเลตชัมเบเลแล้วก็เคทกอร์ดอนนะครับอ๋อมีทิอาโก้ครับเขาบอกว่าใกล้จะปิ้งมาแล้วนะครับ อันนี้แหละครับที่เป็นข้อเปิ่นบอกว่า มัน มันกำลังจะหันแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วนะครับก็ปัญหาที่เฮาป้าอยู่ตอนนี้ก็คือ นักเตะบาดเจ็บนะครับอันนี้ก็กำลังทยอยมากันแล้วนะครับตัวหลักเนาะแล้วก็แหมคนหนึ่งก็เป็นดาวินนูเยสนะครับอันนี้บ่ได้ นูเนสนะครับบ่ได้เจ็บบ่ได้หยังก็เปิดนะครับ แต่ไปโดนใบแดงเนาะก็จะโดนแบนแหมเกมหนึ่งนะครับเราก็จะได้กลับมาเตะในเกมหน้านะครับ เอ่อใครก็ เอเวอร์ตันนะครับผม ก็เป็นข่าวดีเนาะแล้วอ๋อมีคาเวนแรมเซ่ด้วยนะ นี่นี่ยังบ่มีอ่ะ นะครับคาเวนแรมเซ่ก็ได้กลับมาแล้วนะครับ ก็ได้กลับมาซ้อมแล้วเนาะโอเค อันนี้แหละครับที่เขาบอกว่ามันคือที่เขาบอกว่า เฮ้ยมาแล้วเว้ยแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับ และก็นี่ก็น่าจะเป็นเหตุผล หลักด้วยนะครับที่ยะฮือ ครอบ อาจจะยังบ่ซื้อนักเตะในตอนนี้เนาะ โอเคมีประเด็นอย่างแฮม ก็ นะครับเฮาก็มาพอ line up นะครับ ของลิเวอร์พูลนะครับที่ว่าที่เป็น This is Anfield เปิ้นจัดไว้นะครับว่าจะเตะกับเอ่อนิวคาสเซิลแบบไหนเนาะ เดี๋ยวผมโชว์ให้พอแป๊บนึง ก็จัดไว้สองแผนนะครับสองชุดนะครับ ก็เป็น เป็นห้องว่าอย่างก็ จัดไว้สองชุดนะครับแล้วก็ เป็น สี่ สาม สาม ถึงสองชุดเลยนะครับ แบบไหนดีอ่ะ อืม นี่นะครับ แผนแรกก็เหมือนเกมตีชนะเอ่อ บอร์นมัธมาเลยนะครับประตูก็เป็นอลิสันนะครับ เซนเตอร์แบ็กก็เป็นฟานไดโกเมสนะครับ ฟูลแบ็กก็เป็นโรเบิร์ตสันนะครับเทรนต์ มิดฟิลด์สามตัวนะครับมีฟาบินโยเอลเลียตนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน กองหน้าสามตัวก็มีซาร่านะครับดีอาร์ตแล้วก็ ฟิมิโนนะครับอันนี้เป็นชุดเดียวกับตีชนะ บอร์นมัธมาเลยนะครับ แต่ว่าแหมชุดหนึ่งนะครับตีว่า This is Anfield จัดไว้นะครับจะมีเปลี่ยนอยู่สองตำแหน่งนะครับ ผู้รักษาประตูนี่เหมือนกันนะครับแล้วกับแผงหลังนี่เหมือนกันหมดเลยเอ้ยบ่เหมือนบ่หมดนะครับ เซเอ่อจะมี แบ็กซ้ายนะครับเปลี่ยนจากเอ่อลโบเป็นซิมิคาร์ดนะครับ แล้วก็มิดฟิลด์เนี่ยเปลี่ยนจากเอลเลียตเป็น คาวาโยนะครับผม อันนี้เป็นสองแผนที่คิดว่าน่าจะใจนะครับ เขายังบ่ได้หันแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แน่นอนนะครับ จนกว่า แล้วก็บ่ฮู้ว่าจะหันก็นะครับ หรืออาจจะต้องรอนะครับหลังจาก มกราไปแล้วหรือเปล่านะครับบ่ฮู้นะครับเนาะแล้วก็ ติดหน้านี่ก็จะได้ในส่วนของ เอ่อดาร์วินนูเญซกลับมาแล้วนะครับ สี่ สาม สาม มันอาจจะเล่นได้ยืดหยุ่นกว่านี้หรือเปล่านะครับยังบ่ฮู้เนาะ โอเค เอ่อ ข่าวอื่นๆเหรอตอนนี้ก็จะมีข่าวอ๋อ มีสกอต ปาร์เกอร์นะครับโดนไหลออกเนาะวันนี้เนาะ ก็ตั้งแต่โดน <laughs> แกก็ก้าน ก้านมาหลายเกมนะครับเนาะแล้วก็โดนลิเวอร์พูลถล่มยับไปนะครับ เก้าศูนย์ เนาะ ก็เสียใจด้วยนะครับวันนี้ก็น่าเห็นใจเนาะคนทำงานเนาะ มันก็เป็นธรรมดานะครับ เฮ้ย จริงๆก็บ่ฮู้เนาะมันอยู่ท้ายตารางอยู่แล้วนะครับทีมก็บ่ได้แข่งอย่างแล้วก็ มาจังหวะที่ปะแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเนาะซิตี้อย่างเงี้ยอาร์เซนอลแล้วก็มาลิเวอร์พูลนะครับแต่ละทีม โดนยิงใส่แตกหมดเลยนะครับ ก็น่าเห็นใจเนาะ โอเคก็มีเซฟานเดนเบิร์กนะครับก็มีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่ บุนเดสลีกานะครับกับชาเกศูนย์สี่ อ่า นะครับก็มีข่าวมาเนาะ ส่วน นัทฟิลิปนะครับ ยังอาจจะอยู่กับทีมต่อไปนะครับยังบ่มีแผนจะย้ายนะครับ และแกก็เหมือนจะ ปฏิเสธนะครับสัญญา ยืมตัวนะครับที่ยื่นเข้ามาเหมือนกันนะ อืม อันนี้เซ็นสัญญาเรียบร้อยนะครับเซฟฟานเดนเบิร์กนะครับ ไปอยู่กับชาเกศูนย์สี่นะครับผม โอเคก็ต้วยกันต่อครับข่าวว่าเขาจะได้มิดฟิลด์ตัวใหม่ก่อนนะครับเป็นจะได้เดี๋ยวเขาก็มาอัปเดตคืบหน้ากันนะครับพรุ่งนี้ถ้ามีข่าวเด่นอย่างมาเดี๋ยวเขาก็มาป้ากันแหมเดิมนะครับเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ พรุ่งนี้ครับก่อนจะไปเชียร์ Liverpool ในรอบดึกๆนะตอนเย็นตอนแรกๆเขาอาจจะมีข่าวมาคุยกันนะครับแต่ถ้าบ่มีอย่างก็หลังเกมเลยเนาะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ